กินแล้วนอนครับ คุณสังกะสีกินแล้วนอนครับ นี่ครับชีวิตคนสังกะสี สบายฮะ นี่ครับ นี่คุณชิมนะครับ คุณสวิงนะครับ ชีวิตหมาจรครับ อัปเดตให้พี่เพื่อนๆได้ดูนะ คุณสังกะสีนะอิ่มแล้วนอนได้ คุณสวิงนะ อิ่มแล้วนอนได้นะบ้านเขาเขาจะนอนในบ้านหลังเดียวกันนะครับ ดูหน้าตาครับ ดูดู โอ้โหสบายจริงๆ นี่อะไรเนี่ย สลิดนะครับ